สวัสดีครับผมอาจารย์นุอุบลเซอร์วิส หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับชุด Street Edition นะครับโช้คอัพชุด Street Edition สำหรับตัว Toyota Fortuner โมเดลปี สองพันสิบห้า on นะครับผมซึ่งหลายๆท่านนะครับสอบถามกันเข้ามาว่ามีหรือยังนะครับสำหรับชุด Street Edition นะครับสำหรับรถนะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับความสูงเดิมนะครับกับตัวเนี้ยนะครับชุด Street Edition นะครับ Fortuner ก็ออกมาแล้วนะครับตัว New Fortuner นะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าในเซ็ตเนี่ยนะครับมีอะไรมาบ้างนะครับผม ซึ่งในเซ็ตนะครับเขาก็จะให้มานะครับสปริงหลังคู่หนึ่งนะครับโช้คอัพหน้ามาพร้อมกับสปริงยางเบ้าโช้คตัวนี้จัดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ชุดโช้คสปริงหลังนะครับให้มาด้วยนะครับแล้วก็โช้คอัพหลังนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับท่านนะครับที่เปลี่ยนชุด Street Edition นะครับจะได้หมวก โอแมน อีมูนะครับ สาม ดี นะครับหมวกหมวกเท่ๆเก๋ๆนะครับไปใส่กันด้วยนะครับผมโอเคนะครับหลังจากที่ผมเปลี่ยนเสร็จนะครับผมจะพาไปดูนะครับพาไปทดลองกับ feeling ซึ่งผมได้เปลี่ยนไปแล้ว หลายคันนะครับยังไม่มีโอกาสที่จะทำคลิปวิดีโอวันนี้ก็จะทำคลิปวิดีโอให้ ท่านที่สนใจในตัวนี้รับชมกันครับผมโอเคครับตามช่างไปดูครับขั้นตอนวิธีการถอดและก็การเปลี่ยนนะครับผม ครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับตัว Toyota New Fortuner นะครับกับชุดช่วงล่าง Street Edition นะครับผมผมบอกไว้เลยนะครับท่านที่มีรถนะครับไม่ต้องการที่จะเพิ่มความสูงนะครับแต่อยากได้สมรรถนะดีๆนะครับต้อง อตัว Street Edition นะครับผม โช้คอัพคุณสมบัติตัวนี้นะครับเป็นโช้คอัพนะครับที่ถูกประกอบกับสปริงนะครับมาจากโรงงานนะครับแล้วก็มีชุดสปริงหลังให้เปลี่ยนด้วยนะครับสำหรับตัว New Fortuner นะครับอารมณ์การขับเป็นอย่างไรนะครับผมไม่ขออนุญาตรีวิวนะครับต้องติดตามท่านเจ้าของรถนะครับพี่ภูมินะครับภูมิเจริญวังสามหมอนะครับพี่ภูมิเจริญวังสามหมอนะครับเต็นท์รถยนต์มือสองนะครับสอบถามพี่ภูมิได้ว่าอารมณ์การขับเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมวันนี้ก็ ขอลาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมหากท่านสนใจนะครับผลิตภัณฑ์นะครับโทรสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ลาแล้วครับผมสวัสดีครับ